โย่ให้สวัสดีครับพวกผมนะครับมาสเตอร์กับ ที เอ็น ที กับ ไอ คิว นะครับ อีกแล้วครับ วันนี้ก็สร้าง character กันนะครับ แต่ว่าสร้างเล่นๆไว้เฉยนะครับ ใช่ไหม
ใช่
เกิดข้อผิดพลาดทางเล็กน้อยนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาจับกันนะครับ ว่าเราจะได้อะไรนะครับ มา
ผมยังสร้างมนุษย์ไม่เสร็จเลยนะครับคุณ
ใช่ แปะ ได้อะไร แกะ ได้แกะ แกะ แบะ
ใส่แกะเข้าไปตรงไหนวะ
<laughs> แกะครับ วันนี้ได้แกะนะครับ
ผมขอไม่สร้างแล้วกันครับ ผมเริ่มจะเบื่อแล้ว
เออน่าเอาแกะไป เอ้ย มาเริ่มสร้างแกะกันเลยนะครับ อันนั้นก็เป็นสื่อสารโง่ๆอันหนึ่ง
สื่อสารของหมูผมเอง
เอาเพลงประกอบไหม
คืออะไร
จะเอาเพลงประกอบฉากไหมล่ะ
เอา
ไม่ต้องเอาอะไรมั้ง
พี่ไม่รู้หรอกผมอยู่ที่ไหน
ไอคิวเริ่มสร้างเลยละมั้ง
พี่รู้ไหมว่าผมอยู่ที่ไหน
อาเบะ
ทุย
คิวออกไปเลยอะ
ฉันคือซุปเปอร์ไซยา
เจอแล้วล่ะไอคิว
พี่รู้ได้ไง
นี่ไง
เกาเอาเมาเกาหำกลับไปรอที่หัวได้เลย
เริ่มสร้างแล้วมั้ง
แกะดูสร้างไม่เป็น
ก็แกะใน Minecraft ไง นี่จะสร้างไม่เป็นทุกอย่างเลยใช่ไหม
ก็สร้างไม่เป็นผมไม่เคยสร้างผมไม่มี
แกะสร้างง่ายจะตาย
อวัยวะ
มาเดี๋ยวต้นแบบมาให้ดู นี่
ต้นแบบใครจะไปดูออกวะ
เนี่ยต้นแบบ ก็นี่ไงแกะ
ต้องใช้คำสั่งแอดมิน
จะใช้ทำไม ก็แค่แข่งสร้างกันเล่นๆ แล้วไปยุ่งอะไรกับระบบระบบทำลายขยะอัตโนมัติพี่ <coughs> ครับ ขอตัดแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้เกิดเรื่องวุ่นๆ เครื่องทำลายขยะอัตโนมัติพังฝีมือคนหนึ่ง แล้วใครบอกให้ทำลายเนี่ย อุตส่าห์สร้างมาตั้งนาน
มาน้อย
ยังมาพูดมาอีก
มาน้อยเสียเลือดเลยเห็นไหม
ก็ไอคิวทำไง
ไม่ได้ทำ
ทำ แล้วใครบอกให้ใช้ เค ที ไปใส่เครื่องทำลายขยะอัตโนมัติ
ผมจะทำลายขยะ
นั่นมันทำลายขยะแบบย่อมๆแล้วมั้ง
จำยำคือ
พี่ไม่อยากพูดแล้ว ขี้เกียจพูด
ทดลองฆ่าหมาเล่นๆดีกว่า
สรุปจะไม่ทำใช่ไหม งั้นก็ขอตัดเป็นตอนที่ทำเสร็จเลยนะครับ โอเคนะครับ ดูแกะดีครับ โอ้แกะอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์ตอนจบคลิปนี้นะครับ
ตอนสุดท้ายแล้วครับตอนสุดท้าย
ตอนนี้เราจับได้ระเบิดนะครับ
ทุกคนฟัง
งั้นเดี๋ยวเราจะมาจับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างระเบิดกันนะครับ โอเคเริ่มกันเลยนะครับ
จากขนสีแดงแล้วก็อะไรอีกครับ แล้วก็ขนสีดำนะครับ ขนสีดำขนสีดำขนสีดำ
โอเคเริ่มกันเลยนะครับ
ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมีตัวต้นแบบ
ผมจะเอาเป็นไดนาไมต์นะครับ
ไหนอะผมจะเอาเป็นทีที
ไม่ต้องถามครับ เดี๋ยวตอนจบนี่ต้องมีเซอร์ไพรส์แน่ครับ เซอร์ไพรส์ถึงสองอย่างเลยครับ คุณแม้แต่ แม้แต่คุณ ไอ คิว ก็ไม่รู้หรอกครับ ว่ามันมีเซอร์ไพรส์อะไรรออยู่
ความจริงเราช่วยกันทำใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
เราช่วยกันทำ
แต่แกะสีขาวนี่มันช้าไปหน่อยครับ ก็เลยผมก็เลยช่วยทำแกะเลยสิครับ มีการสอดไส้อะไรไม่รู้ด้วยไส้หมูแดง
ใช่เราเอาเราขนแกะสีแดงเข้าไปในนั้นครับ
ครับ เดี๋ยวมารู้กันนะครับ ว่าเป็นขนแกะสีแดงหรือว่าอะไรกันนะครับ
เนื้อมันมันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างก็ได้นะครับ
บางอย่างที่ทุกคนไม่คิด
ไม่คิดว่ามันจะเป็นอันนั้น
โอเคนะครับ
ช่วย ผมรู้ว่าฟาร์มบอกว่าทิ้ง
รู้ คิวทำไมไม่รู้เรื่องหนักวีนะ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาแกล้งไอคิวกันนะครับ ตอนนี้ไอคิวกำลังวุ่นกับการสร้างอยู่นะครับ มากันเลยนะครับ มากันเลยนะครับ
อือหือ
โอเค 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 มาต่อกันเลยนะครับ
พี่ ที เอ็น ที ที่พี่สร้างอยู่ไหนอะ
นี่ไง
ไดนาไมต์เหรอ
ใช่ ไดนาไมต์
ง่ายยัง
แถมให้ด้วย
ไดนาไมต์ผมสร้างเหมือนพี่ดีกว่า
แถมให้ด้วยคิว
อะไร
จุดไฟ โอเคนะ ให้ช่วยไหม
ไม่
เออ คิวทำไดนาไมต์ผิด
ถูกแล้วแต่ทำไมผมจะไม่วางตรงกลางผมจะวางตรงกลางทีหลัง
งั้นเดี๋ยวผมจะขอตัด งั้นเดี๋ยวผมจะขอตัดเป็นช่วงตอนที่ทำเสร็จหมดทุกอย่างเลยนะครับ งั้นก็ เชิญได้เลยครับ โอเคนะครับ ของ ไอ คิว ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ เป็น เป็นไดนาไมต์เหมือนกับผมเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดเซอร์ไพรส์ที่เราว่ากันว่าเราจะทำตอนท้ายคลิปนะครับ
ก่อนอื่นเราจะไปเปิดแกะนั่นก่อนนะครับอย่าเพิ่งนะครับคุณชัย
เปิดไปแล้วครับ
โอ้ ยังไม่แล้ว
อย่าบอกนะว่าเซอร์ไพรส์ของผมก็โดนด้วย
แต่ผมคงไม่โดนนะครับ
โอ้โหทำเครื่องผมหายไปเลย
หายไปเลย ในของผมนะครับหนึ่งสองสาม
นี่มันปุ่มอะไรเนี่ย เออจะ เดี๋ยวนะ
ฮะลาบงด้วย
ดูในคิวครับ คนก็ทำเซอร์ไพรส์ไว้ด้วยครับ แต่ แต่ช้างของผมนี่หายไปเหลือแต่แค่เนี้ย
แต่ช้าง
ตัว skin ของผมก็เละไปแล้ว
ช้างของผมหายไปแล้วครับผม
ไม่ต้องพูดแก่คิวเหลือซากครับแหวนของไอคิวก็เหลือซาก แต่แก่ผมนี่เละเป็นโจ๊กเลย
เต็มแต่
แต่ขา แต่ขาของคุณไอคิว เดี๋ยวก่อนนะ
ขาของตู
แหวนทอง แหวนทองผมยังอยู่ดีต้นไม้ก็ยังอยู่ดี
พี่ พี่พี่พี่ พี่ดูคนพี่ดูคน
แล้ว
ดูคนของพี่ดิ
ใช่ โอ้เด็กเตอร์ เด็กเตอร์อีก นะฮะ แป๊บนึงนะครับ
จุ่มดับเบิลเคียว
แป๊บนึงนะครับ เกมผมบั๊ก
ไปไง
โอเคนะครับ
ไป
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ไง
นี่เป็นบานา